สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำขาหมูเยอรมันแบบทอดนะครับก็จากที่เคยได้สาธิตในแบบอบไปแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาลองทอดดูบ้างนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะป๊อปมากเลยในบ้านเรานะในแบบทอดเนาะเอาเป็นว่าเราไปดูส่วนผสมที่เหลือกันเลยดีกว่าครับส่วนผสมของขาหมูเยอรมันแบบทอดนะครับก็จะมีขาหมูนะครับหน้าหรือหลังก็ได้แล้วแต่เลยนะมันจะมีกระดูกใหญ่กระดูกเล็กเนื้อมากเนื้อน้อยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้จะเป็น ผักกะหล่ำซอยนะครับแล้วก็คลุกคลุกขยำขยำกับเกลือนิดหน่อยรอเอาไว้ก่อนแล้วนิดนึงฮะก็จะเป็นไอ้เจ้า ผักกาดดองที่นิยมทานกับขาหมูกับพวกซอสเซจนะฮะแบบเยอรมันนั่นเองอันนี้จะเป็นนมหรือครีมก็ได้ครับจะผสมนิดหน่อยกับมันบดนะครับ ผงยี่หร่าครับพอดีเหลือแต่ผงพอดีแบบเป็นเม็ดไม่มีผมก็เลยเอามาใช้ซะเลยนะฮะทางบ้านจะใช้เป็นผงหรือเป็นเม็ดก็ได้นะแนะนำเป็นแบบเม็ดมากกว่า อันนี้คือเบลีฟนะครับเป็นพวกใบกระวานอะไรประมาณนี้พริกไทยดำครับ หัวหอมใหญ่ครับเบียร์นิดหน่อยนะครับ เกลือครับมันฝรั่งแล้วก็ผงเกรวี่ครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็มาลองทำกันเลยนะเริ่มด้วยเจ้าพริกไทยเม็ดนี่แหละนะครับบุบๆเขาสักหน่อยก็ได้นะ ใบกระวานนะครับเบลีฟนะฮะ หอมหัวใหญ่นะครับ ส่วนเจ้าเบียร์นี้ก็เหลือมาจากที่ผมทำไอ้เจ้าไก่อบเบียร์นะฮะก็พอเหลือจากไก่อบเบียร์ปุ๊บก็เอามาทำอันนี้ได้เหมือนกันไม่เสียหายนะฮะไม่สูญเปล่าเนาะ ลอง search กันเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยลืมบอกไปที่จริงผมแอบใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกนิดหนึ่งฮะเกลือ นะเพื่อให้เขาเดือด เดือดจัดแล้วก็มีคุณสมบัติทาง เคมีทางวิทยาศาสตร์อะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ตามไปด้วยขาหมูครับผม แล้วก็ทีเด็ดเคล็ดไม่ลับนะครับอันนี้แถมให้อีกนิดนึงเวลาที่ขาหมูมันเหม็นสาบนิดนึงหรือว่าสีไม่สวยเนี่ยก็ใส่หยอดน้ำส้มสายชูไปนิดนึงได้นะนิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว นะก็จะช่วยได้นิดหน่อยเหมือนกันนะครับก็ต้มนะฮะไฟแบบว่าไม่ต้องพล่านมากนะครับเอาจนเขาสุกแล้วก็จะเริ่มหดนิดๆเนี่ยก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีกันละ เอาละครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผงยี่หร่าด้วยนะครับใส่ไปด้วย ส่วนทางมุมนี้เนี่ยก็จะมีเจ้ามันฝรั่งนะครับที่ผม ทอดเอาไว้เห็นไหมเอ่ยที่ผมต้มเอาไว้นะฮะ เอาแค่ให้สุกนะเอามีดจิ้มแล้วทะลุโดยง่ายเนี่ยก็โอเคแล้วนะฮะต้มกับน้ำเกลือเปล่าๆเลยเนาะ นะครับเท่านี้เองพอหมูสุกแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้หมูเนี่ยก็โอเคแล้ว สุกนะครับ ผมจะเอาขึ้นมา ก็จะประมาณนี้ สังเกตว่ามันจะเริ่มหน้าตาคล้ายพวกหมูเยอรมันแล้วก็คือจะ เนื้อมันก็จะ หดลงนิดนึงนะฮะก็จะมีโชว์กระดูกขึ้นมาเนาะแล้วก็วางตั้งได้ประมาณนี้ ทิ้งเขาเอาไว้ให้เย็น ให้คลายความร้อนนะฮะไม่ถึงกับต้องเย็นมากก็ได้ ก็ให้คลายความร้อนไปก่อนหรือว่าถ้าเกิดว่า จะตัดแต่งเนาะตัดแต่งเนี่ยบางส่วนที่มัน เลยมานะก็ให้เพื่อความสวยงามก็ได้แต่ที่จริงก็กินได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู ไอ้เจ้านี่นะฮะมันฝรั่งที่เราต้มเอาไว้ไม่มีอะไรมากครับต้มกับน้ำเกลือนะเดี๋ยวผมยกอันนี้แป๊บหนึ่ง ส่วนไอ้เจ้าน้ำเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆจนงวดสักนิดหนึ่งก็ได้แล้วก็เอามาทำเป็นน้ำเกรวี่ต่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะ <coughs> ส่วน อันนี้นะครับก็ต้มกับน้ำเกลือใช่ไหมอย่างที่บอก จนสุกยังไงก็นะฮะเอามีดจิ้มลงไปมันก็จะแบบปลื้บเข้าไปโดยง่ายอย่างนี้นี่เองนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาบดเขาครับนะฮะก็แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ผมก็จะเอาน้ำออกให้หมดจริงๆเนาะให้แห้งซะหน่อย นะครับแล้วก็ ทำเลยนะฮะทำยังไงก็ได้ให้มันเละนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ละเอียดแล้วนะครับแต่ผมจะไม่ให้มันละเอียดมากให้ดูเป็นแบบโฮมเมดนิดนึงดูเป็นที่แบบว่าไม่ใช่ แบบว่า พวกสำเร็จรูปแบบนี้มีขายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะให้มันมีเป็นแบบว่า เป็นชิ้นๆให้กัดกรึบๆได้บ้างเหมือนกันเนาะใส่พริกไทยไปครับ ขาวหรือดำก็ได้นะแล้วก็ นม นะครับไม่ต้องเยอะก็ได้ แล้วก็เกลือนะฮะเกลือโรยไปนิดหน่อยก็ได้นะครับก็จะได้รสชาติด้วยนะกับมันบดแบบง่ายๆนะครับวันนี้แล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็ ย้ำๆพอต่อยนิดนึงนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พักไว้นะฮะในตู้เย็นก็ได้เนาะปิดให้ใส่ภาชนะที่ปิด สนิทนิดนึงแล้วก็ เอามาอุ่นนะครับหรือเข้าไมโครเวฟก็ได้ทานคู่กับไม่ว่าจะเป็นใช่ไหมแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าขาหมูในวันนี้นะครับหรือจะเป็นพวก sausage แบบว่าไส้กรอกเยอรมันก็ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาดู ขั้นตอนอื่นต่อเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราพักให้เนื้อหมูเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้วก็เย็นแล้วนะเราก็จะเอาส้อมมาจิ้มเขาเป็นรูนะครับเป็นวิธีเดียวกันกับการทำพวกไอ้เจ้าหมูกรอบนั่นแหละข้าวหมูแดงหมูกรอบนะฮะก็จะทำให้มันเป็นฟองออกมากรอบๆเนาะไม่แข็งจนเกินไปนะครับ กับวิธีอบเนี่ยจะทำแบบนี้ด้วยก็ได้นะท่านผู้ชม เอาให้ทั่วเลยนะนี่ผมเจาะมาบ้างแล้วเป็นบางส่วน นะผมก็จะพอก่อนส่วนที่มันเป็นมันเป็นน้ำออกมาเนี่ยเราจะเช็ดเขาก็ได้นะครับก็ยิ่งดีเลยจะได้หายห่วงเรื่องกระเด็นเพราะไม่รู้มันเป็นน้ำมันหรือน้ำอะไรบ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมเราไปต้มมานะครับส่วน เอาทอดเลยแล้วกันทีนี้ผมก็จะใส่ลงไปทอดเลยนะครับน้ำมันเนี่ยแหละเยอะๆหน่อยแล้วกันตอนแรกผมก็จะลองทอดกับหม้อดูแต่ผมกลัวมันจะกระเด็นเนาะ ผมจะเอามือนี่แหละครับใส่ลงไปเลยดูซิจะกระเด็นไหม นะฮะ ก็ป้าบลงไปเลยนะครับ นะ <coughs> แล้วก็คอยดูเขานิดหนึ่งนะให้มันลงไปในน้ำมันหน่อยละกันนะครับ โอ้โหน่ากลัวมาก อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทำไอ้เจ้ากระหล่ำดองซะหน่อยนะครับ ก็ แผ่นดองนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นกระหล่ำธรรมดานี่แหละเอามาซอยนะครับเอามาซอยเล็กๆเลยเป็นเส้นๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็โรยเกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะครับโรยเกลือไปสักว่าถ้าประมาณแบบว่าเต็มถ้วยเนี่ยก็ใช้เกลือสัก1ช้อนชาถึง2ช้อนชานะครับ เอาคลุกๆให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ขยำเขาน้ำมันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับสังเกตว่าจะมีน้ำจากกระหล่ำออกมาเนาะกับเป็นน้ำเกลือเค็มๆ เอาอย่างเงี้ยครับเก็บลงไปเลยใน พวกภาชนะนะครับโดยเฉพาะแก้วเนี่ยจะดีมากเนาะแล้วก็ปิดฝาไว้ให้สนิทนะครับหมักเอาไว้สักคืนนึงก็โอเคแล้วเนาะเพราะว่าไม่ต้องไปนานมากเดี๋ยวมันจะอันตรายเราเป็นมือใหม่กันเนาะก็พอจะเอามาใช้นะครับเราก็แค่มาอุ่นเอามาผัดกับน้ำเกรวี่อีกนิดหน่อยนะร้อนๆแล้วก็กินกับพวก ซอสเซจนะครับหรือว่ากินกับพวกขาหมูเยอรมันอย่างนี้ก็ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกทีพร้อมกันนะครับแล้วระหว่างนี้เนี่ย เราก็คอยดูเจ้าหมูไปด้วยนะแรกๆเขาจะกระเด็นนิดหน่อย นะเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้รออะไรนานมากหลังจากผมต้มเสร็จผมก็รีบเอาไป ทำนู่นนี่นั่นแล้วก็มาทอดเลยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะ พอละไม่ต้องให้มันกรอบมากหรอกเดี๋ยวมันจะเคี้ยวยากเนาะ ผมคิดว่าประมาณนี้แหละพอแล้ว นะมีทั้ง หนึบๆบ้างกรอบๆบ้างนะอร่อยแบบสไตล์ นะใครๆก็เข้าครัว ผมต้องระวังเขานิดนึงเพราะใหญ่มากเอียงๆด้วย ปกติ ถ้าเป็นปกติเนี่ยทางบ้านใช้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะ เพลินผม ไปตลาดสายไปหน่อยมีแต่ชิ้นใหญ่เนาะเลือกมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะฮะ <coughs> แล้วก็จะแอบเห็นว่าผมไป เอามีดบั้งเขานิดหน่อยเนาะผมมีดบั้งเขานิดหน่อยอันนี้ไม่ได้มี ทีเด็ดเคล็ดลับอะไรที่แบบมุบมิบไว้ไม่บอกนะก็คือแค่ ผ่าใช้มีดผ่าอย่างนี้เลยจนถึงกระดูกเท่านั้นเองนะครับส่วนเหตุผลก็คือว่าเพื่อความสวยงามแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานแบบว่า เนื้อที่มันกรอบๆนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะมีอยู่แล้วที่แบบว่าที่เป็นเนื้อกรอบๆนะเนี่ยตรงเนี้ยแค่นั้นเองซึ่งถ้าเกิดทางบ้านจะ ไม่เอามีดผ่าเนี่ยข้างในก็สุกอยู่ดีเพราะเราต้มจนสุกแล้วนะฮะเราจะได้เนื้อแบบว่า เยิ้มๆแบบว่าชุ่มน้ำอะไรเงี้ยนะครับก็ ลองเลือกเอาดูแล้วกันนะวันนี้ก็ผมก็พยายามทำหลายๆแบบแล้วกันทางบ้านจะได้เลือกกันได้ส่วนน้ำเกรวี่เนี่ยนะครับ ผมก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะเปิดไฟเบาๆก็ได้ถ้าไม่รีบนะครับแล้วก็เอาน้ำมันไปทำพวกน้ำราดอีกทีแล้ว กลับมาดูครับ โอเคครับ มาท่านผู้ชม เหลือขั้นตอนอีกไม่มากแล้วง่ายๆทั้งนั้นเลยผมจะเอาไอ้เจ้าน้ำที่ต้มหมูเมื่อกี้แหละมาผสมกับไอ้เจ้าผงเกรวี่หน่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับเป็นวิธีแบบง่ายๆ เพราะว่าสงสารทางบ้านเดี๋ยวจะทำทั้งขาหมูทั้งเจ้านี่จะเหนื่อยซะก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดอยากทำจริงๆเนี่ย ของเชฟโป้งหรือว่าเชฟท่านอื่นเนี่ยน่าจะมีบอกวิธีทำน้ำเกรวี่ที่แบบของแท้ๆเนี่ยอย่างถูกต้องเอาไว้แล้วนะก็ลอง search เข้าไปดูได้นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากทำแบบว่าดิบๆแบบว่ากากๆตามผมเลยก็ลองดูก็ได้นะครับแล้วใช้น้ำไอ้พวกนี้เนี่ยแหละเนาะ นะฮะ ผมอยากได้พวกเศษๆขึ้นมาอย่างนี้ด้วยผมว่ามันเฟี้ยวดีนะครับ ไม่มีอะไรมากครับผงเกรวี่เลยนะ จะเป็นเกรวี่เนื้อเกรวี่อะไรได้ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมจัดไปเนาะ จะเป็นพวก น้ำสเต็กอะไรเงี้ยน้ำสเต็กแบบว่าสเต็กเห็ดสเต็ก pepper อะไรก็ เอาเลยนะเพราะว่าอย่างขนาดบ้านเรายังกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยไม่ใช่เหรอใช่ไหม ก็เราไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วทำอะไรที่มันอร่อยก็ทำไปเลยเนาะ <coughs> อันนี้เนี่ยเพียงอุ่นแค่เขานะฮะ เดือดละลายกันดีแล้วก็เคี่ยวจนเหนียวสักนิดหน่อยจนเป็นน้ำแบบว่าข้นๆนะก็ตักราดได้เลยนะครับ รวมทั้งไอ้เจ้าเนี่ยเอามาอุ่นด้วยก็ได้เนาะแบบพอได้น้ำเกรวี่เสร็จปุ๊บเทใส่ถ้วยเลยนะส่วนเหลืออีกนิดนึงเนี่ยก็เอาไอ้เจ้าผักกาดดองแบบเยอรมันนะ ลงไปผัดด้วยนิดหน่อยผ่านความร้อนแล้วก็ทานคู่กับขาหมูเยอรมันได้เลยนะครับ <coughs> เริ่มมาละ เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจัดจานกันเลยครับ เอาละครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะขาหมูเนี่ยเป็นสูตรที่ค่อนข้างโอเคนิดหนึ่งนะครับคือ ค่อนข้างโอเคอร่อยแล้วก็ผมเลียนแบบมาจากพวก คนเยอรมันจริงๆเลยเนาะแล้วก็มาดัดแปลงเป็นของผมนิดหน่อยส่วนไอ้พวกมันบดเนี่ย กับไอ้เจ้าน้ำราด ขาหมูหรือว่าไอ้ sauerkraut เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นดิบๆสไตล์ผมละกันเนาะเป็นแบบว่ากึ่งครัวกากๆนิดนึงนะครับวันนี้ก็เอาเป็นว่าทางบ้านที่เหลือเนี่ยจะทานกับพวก อะไรที่บ้านเรานิยมก็จะเป็นพวกซอสหวานของเขาใช่ไหมแล้วพวกซอสซีฟู้ดก็มีนะเคยเห็นเหมือนกันหรือจะไปจิ้มอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ ตามสบายของทางบ้านเลยนะก็เป็นว่าลองคลิกเข้าไปดูสูตรนะวิธีการทอดเจ้านี่เนี่ยที่เว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ